เกษียณแบบพอเพียง เริ่มจากตัดฟุ่มเฟือย คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมยิ่งเราหาเงินได้มากขึ้นเท่าไหร่ เรากลับยิ่งรู้สึกว่าตัวเองขาดมากขึ้นเท่านั้น หลายคนทำงานหนักมาทั้งชีวิตเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความมั่นคง แต่ในความเป็นจริง เรากลับกำลังสร้างภาระที่มองไม่เห็นผูกติดไว้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา รถคันที่ใหญ่ขึ้น บ้านหลังที่โตขึ้น หรือไลฟ์สไตล์ที่ต้องคอยอัปเดตให้ทันโลก ทั้งหมดนี้กำลังกินเวลาชีวิตในวัยเกษียณของคุณไปทีละวัน สถิติที่น่าตกใจบอกเราว่า คนไทยส่วนใหญ่เกษียณมาพร้อมกับหนี้ หรือมีเงินเก็บที่ไม่พอใช้เกิน ห้า ปีแรกหลังหยุดทำงาน นั่นเป็นเพราะเราถูกสอนให้รู้วิธีหาเงิน แต่เราแทบไม่เคยถูกสอนให้รู้วิธีใช้ชีวิต โดยเฉพาะการใช้ชีวิตให้พอดีกับใจตัวเอง วันนี้ผมจะไม่ได้มาชวนคุณอดออมแบบตระหนี่ หรือบอกให้คุณเลิกใช้เงินซื้อความสุข แต่ผมจะมาชวนคุณผ่าตัดชีวิต หรือระบบความคิดใหม่ว่า อะไรคือสิ่งที่ฟุ่มเฟือยจริง ๆ และอะไรคือสิ่งที่จำเป็นต่ออิสรภาพของคุณ ถ้าคุณอยากเกษียณแบบไม่ต้องกังวลเรื่องตัวเลขในบัญชีทุกเช้าที่ตื่นมา ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเงินที่เคยเสียไปกับสิ่งที่ต้องมี ให้กลายเป็นเวลาที่คุณจะได้อยู่กับตัวเองและคนที่คุณรัก พอดแคสต์ อี พี นี้คือแผนที่นำทางฉบับสมบูรณ์สำหรับคุณครับ เราจะมาเริ่มก้าวแรกของการเกษียณแบบพอเพียง ด้วยการตัดสิ่งฟุ่มเฟือยเพื่อแลกกับความสุขที่ยั่งยืนไปพร้อมกันครับ
เรามาเริ่มบทแรกกันด้วยเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด แต่เรามักมองข้ามไปมากที่สุด นั่นคือ มายาคติของความสุขครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเรากดสั่งของออนไลน์ หรือเดินถือถุงแบรนด์เนมออกจากห้าง ความรู้สึกฟูใจในตอนนั้น มันช่างหอมหวานเหลือเกิน สมองเราจะหลั่งสารที่เรียกว่าโดปามีนออกมาทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือรางวัลของชีวิต แต่น่าเสียดายครับ ที่ความสุขเหล่านั้นมีอายุขัยสั้นเหลือเกิน เพียงไม่กี่วัน หรือบางทีแค่ไม่กี่ชั่วโมง ความตื่นเต้นนั้นก็จางหายไป กลายเป็นเพียงวัตถุชิ้นหนึ่งที่วางนิ่งอยู่ในบ้าน และสุดท้ายเราก็ต้องออกไปหาซื้อความตื่นเต้นชิ้นใหม่เข้ามาเติมเต็มวงจรนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือกับดักที่เรียกว่า Hedonic Treadmill หรือลู่วิ่งแห่งความสุขครับ เราวิ่งไปข้างหน้าอย่างเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้ได้สิ่งของที่แพงขึ้น ดีขึ้น โดยหวังว่ามันจะทำให้เรามีความสุขถาวร แต่ในความเป็นจริง เรากลับอยู่ที่เดิม แค่ต้องวิ่งให้เร็วขึ้นเพื่อรักษาความรู้สึกดีๆ นั้นไว้ มายาคติข้อนี้แหละครับ ที่เป็นอุปสรรคเบอร์หนึ่งของการเกษียณ เพราะมันทำให้มาตรฐานการใช้ชีวิตของเราสูงขึ้นตามรายได้แบบไม่รู้จบ พอรายได้เพิ่ม รายจ่ายฟุ่มเฟือยก็พุ่งทะยานเป็นเงาตามตัว จนสุดท้ายแม้จะหาเงินได้เดือนละแสน เราก็ยังรู้สึกว่าไม่พอ หัวใจสำคัญของการเกษียณแบบพอเพียง คือการแยกให้ออกระหว่าง needs และ wants หรือความจำเป็นกับความปรารถนาครับ ในยุคที่เราถูกล้อมรอบด้วยโซเชียลมีเดีย ทุกครั้งที่เราไถฟีด เรากำลังถูกยัดเยียดความปรารถนาของคนอื่นมาเป็นความต้องการของเราโดยไม่รู้ตัว เราเห็นเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศ เราก็รู้สึกว่าต้องไป เราเห็นคนอื่นเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ เราก็รู้สึกว่าเครื่องเก่าเรามันเริ่มอืดขึ้นมาทันที ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ความต้องการเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากข้างในใจเราจริง ๆ แต่มันเกิดจากการเปรียบเทียบ ผมอยากให้ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูครับว่า สิ่งที่คุณจ่ายเงินซื้อไปเมื่อเดือนที่แล้ว มีกี่ชิ้นที่คุณยังหยิบมาใช้ด้วยความรู้สึกขอบคุณ และมีกี่ชิ้นที่กลายเป็นภาระในการจัดเก็บ การเกษียณที่แท้จริงไม่ใช่การรอจนอายุ หกสิบ แล้วหยุดทำงาน มันคือการที่คุณมีความต้องการน้อยกว่าสิ่งที่มี เมื่อไหร่ที่คุณลดความต้องการที่เกินพอดีลงได้ คุณจะพบว่าเส้นชัยของการเกษียณมันถูกเลื่อนเข้ามาใกล้ตัวคุณมากขึ้นทันที นิยามของความพอเพียงในบทนี้ จึงไม่ใช่การจำกัดจำเขี่ยจนชีวิตไม่มีรสชาติ แต่มันคือการตื่นรู้ครับ ตื่นรู้ว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงสำหรับเรา ความสุขที่เกิดจากความสงบใจ ความสุขที่เกิดจากการมีเวลาว่าง หรือความสุขที่เกิดจากสุขภาพที่ดี ความสุขเหล่านี้ราคาถูกมากครับเมื่อเทียบกับวัตถุ แต่มีมูลค่ามหาศาลเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ ถ้าวันนี้เรายังไม่สามารถทำลายมายาคติที่ว่า ยิ่งมีมากยิ่งสุขมากลงได้ ต่อให้เรามีเงินร้อยล้านในวันที่เกษียณ เราก็อาจจะยังไม่มีความสุขจริง ๆ เพราะใจเราจะยังคอยมองหาสิ่งที่ยังไม่มีอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นก้าวแรกก่อนจะไปดูเรื่องตัวเลข คือการปรับจูนหัวใจให้รู้จักคำว่า พอดี และเลิกเอาความสุขไปผูกไว้กับเงาของวัตถุที่จางหายได้ง่ายได้ครับ
เมื่อเรารู้เท่าทันมายาคติของความสุขแล้ว บทที่สองนี้คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด นั่นคือการผ่าตัดครับ ผมเลือกใช้คำว่าผ่าตัด เพราะมันอาจจะมีความเจ็บปวดบ้างในตอนเริ่ม แต่มันจำเป็นเพื่อรักษาชีวิตทางการเงินของเราให้แข็งแรงยาวนานไปจนถึงวัยเกษียณ หลายคนมักจะบ่นว่าไม่รู้เงินหายไปไหนหมด ทั้งที่ไม่ได้ซื้อของชิ้นใหญ่เลย นั่นเป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่า invisible leaks หรือรอยรั่วที่มองไม่เห็นครับ รอยรั่วเหล่านี้เปรียบเหมือนน้ำที่ซึมออกจากถังทีละหยด แม้จะดูเล็กน้อย แต่นานวันเข้ามันทำให้ถังว่างเปล่าได้ รอยรั่วที่ว่านี้มักจะมาในรูปแบบของค่าสมาชิกรายเดือน หรือ subscription ต่างๆ ที่เราเผลอกดรับเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูหนัง ฟังเพลง คลาวด์เก็บข้อมูล หรือแม้แต่ค่าสมาชิกฟิตเนสที่เราแทบไม่ได้ไป ลองเช็คดูครับว่ามีกี่รายการคุณไม่ได้ใช้มันอย่างคุ้มค่าจริง ๆ เงินเพียงหลักร้อยต่อเดือน เมื่อรวมกันหลายอย่างและคูณด้วยเวลา สิบ หรือ ยี่สิบ ปี มันคือเงินแสนที่คุณกำลังโยนทิ้งไปโดยไม่ได้อะไรกลับมาเลย ต่อมาคือเรื่องของการจ่ายเพื่อความสะดวกที่เกินจริง ในยุคที่ทุกอย่างสั่งได้เพียงปลายนิ้ว ค่าส่งอาหาร ค่าบริการพิเศษ หรือแม้แต่การจ่ายเงินซื้อเวลา เพราะเราบริหารจัดการชีวิตไม่ดีพอ เช่น การต้องพึ่งพาอาหารฟาสต์ฟู้ดราคาแพงเพราะเตรียมตัวไม่ทัน หรือการซื้อของในร้านสะดวกซื้อที่ราคาต่อหน่วยสูงกว่าการซื้อจากตลาดหรือร้านค้าส่ง สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่มันคือต้นทุนชีวิตที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของการผ่าตัดค่าฟุ่มเฟือยคือการชะลออารมณ์ครับ ผมอยากเสนอกฎ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง The seventy-two Hour Rule ทุกครั้งที่คุณเห็นของที่อยากได้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าใหม่ แกดเจ็ตล่าสุด หรือแม้แต่ของใช้ในบ้านที่คุณคิดว่าน่าจะมีไว้ ให้คุณหยุดตัวเองไว้ก่อน แล้วรอให้ผ่านไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ในระหว่างนั้นให้ลองถามตัวเองว่า ถ้าไม่มีของชิ้นนี้เรายังใช้ชีวิตได้ปกติไหม เรามีของที่ทำหน้าที่แทนกันได้อยู่แล้วหรือเปล่า เชื่อไหมครับว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความอยากได้จะหายไปเมื่ออารมณ์ชั่ววูบเย็นลง และนั่นคือเงินที่คุณรักษาไว้ได้ทันที โดยไม่ต้องออกแรงหาเพิ่ม นอกจากนี้เราต้องระวังกับดักของคำว่าของลดราคาครับ บ่อยครั้งที่เราซื้อของเพียงเพราะมันติดป้ายเซลล์ ทั้งที่เราไม่ต้องการมันตั้งแต่แรก การซื้อของลดราคาที่คุณไม่ได้ใช้ ไม่ใช่การประหยัดเงิน แต่มันคือการเสียเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับขยะในอนาคต ลองทำเวิร์กช็อปเล็ก ๆ ดูนะครับ ในเดือนนี้ลองจดบันทึกทุกบาทที่จ่ายไปอย่างละเอียด แล้วใช้ปากกาสีแดงวงกลมรายการที่คุณคิดว่า ถ้าไม่ซื้อชีวิตก็อย่างปกติ คุณจะตกใจกับจำนวนเงินที่วงกลมสีแดงเหล่านั้นรวมกันได้ เงินก้อนนี้แหละครับ คือค่าจ้างที่คุณจะได้รับเพื่อเอาไปสมทบทุนเกษียณ การตัดรายจ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้หมายถึงการตัดสุนทรียภาพในชีวิตออกไปนะครับ แต่มันคือการเลือกจ่ายให้กับสิ่งที่ให้คุณค่ากับชีวิตเราจริง ๆ การเลือกที่จะไม่ซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ได้ทำให้เราดูด้อยลง แต่มันทำให้เรามีอำนาจในการเลือกวิถีชีวิตในวันที่เราไม่มีแรงทำงานแล้ว จำไว้ครับว่าทุกๆพันบาทที่คุณประหยัดได้ในวันนี้ คืออิสรภาพที่คุณซื้อคืนมาให้กับตัวเองในอนาคต เมื่อเราอุดรอยรั่ว และผ่าตัดเนื้อร้ายทางการเงินออกไปแล้ว ในบทต่อไปเราจะมาดูวิธีการสร้างไลฟ์สไตล์แบบใหม่ ที่แม้จะใช้จ่ายน้อยลง แต่กลับทำให้เรามีความสุขและคุณภาพชีวิตที่พรีเมียมยิ่งกว่าเดิมครับ เมื่อเราผ่าตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกไปแล้ว หลายคนอาจกังวลว่า แล้วชีวิตจะเหลืออะไร จะกลายเป็นชีวิตที่แห้งแล้งหรือเปล่า ในบทที่ สาม นี้ ผมอยากพาทุกคนมาทำความเข้าใจใหม่ครับว่า การเกษียณแบบพอเพียง ไม่ใช่การลดระดับคุณภาพชีวิตลง แต่คือการออกแบบไลฟ์สไตล์แบบ low cost high happiness หรือการใช้จ่ายที่น้อยลง แต่ได้ความสุขที่พรีเมียมและยั่งยืนกว่าเดิม คำว่าพรีเมียมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความหรูหราที่วัดด้วยป้ายราคา แต่มันคือคุณภาพของประสบการณ์และเวลาครับ เริ่มต้นจากการปรับมุมมองเรื่องการบริโภค ลองเปลี่ยนจากการออกไปซื้อความสุขข้างนอก มาเป็นการสร้างความสุขจากข้างในบ้าน ตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดคือเรื่องอาหารครับ แทนที่เราจะเสียเงินมื้อละหลายร้อยบาทในห้างสรรพสินค้า เพื่อแลกกับอาหารที่เต็มไปด้วยโซเดียมและสารปรุงแต่ง ลองเปลี่ยนมาเป็นการฝึกทำอาหารทานเองที่บ้านดูไหมครับ การคัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่ การได้ปรุงรสชาติที่พอดีกับสุขภาพ และการได้นั่งทานพร้อมหน้ากับครอบครัว โดยไม่มีเสียงอึกทึกจากคนรอบข้าง นี่คือความหรูหราที่เงินซื้อไม่ได้ และที่สำคัญมันคือการลงทุนในสุขภาพที่จะส่งผลมหาศาลในวันเกษียณ เพราะสุขภาพที่แข็งแรงคือต้นทุนที่ต่ำที่สุดในการใช้ชีวิตวัยชราครับ ถัดมาคือการหาความสุขจากกิจกรรมที่แทบไม่มีต้นทุน แต่มีคุณค่าสูง เช่น การออกกำลังกายในสวนสาธารณะ แทนการจ่ายค่าสมาชิกยิมราคาแพง การได้เดินรับแสงแดดตอนเช้า ฟังเสียงนก หรือการพูดคุยกับเพื่อนบ้านในชุมชน กิจกรรมเหล่านี้ให้สารความสุขที่ละเมียดละไมกว่าการนั่งไถหน้าจอโทรศัพท์หลายเท่า หรือแม้แต่การเสพความรู้และการบันเทิง ปัจจุบันเรามีแหล่งเรียนรู้ฟรีระดับโลกมากมาย มีหนังสือในห้องสมุดประชาชนที่รอให้เราไปเปิดอ่าน การเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบมินิมอลิสต์หรือการมีของน้อยชิ้น แต่ทุกชิ้นมีคุณภาพและได้ใช้งานจริง จะช่วยลดภาระทางใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ ยิ่งของน้อย เราก็ยิ่งใช้เวลาในการดูแลรักษาน้อยลง และมีเวลาไปทำในสิ่งที่รักมากขึ้น ความพรีเมียมอีกระดับหนึ่งคือการลงทุนในประสบการณ์ แทนที่จะสะสมวัตถุครับ การไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน การเดินป่าศึกษาธรรมชาติ หรือการทำงานอดิเรกที่ฝึกสมาธิอย่างการปลูกต้นไม้ วาดรูปหรือเล่นดนตรี สิ่งเหล่านี้คือทรัพย์สินทางปัญญาและอารมณ์ที่จะอยู่กับเราไปตลอด แม้ในวันที่เราไม่ได้จ่ายเงินซื้ออะไรเลย เราก็ยังมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ความสามารถในการมีความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งพาวัตถุ นี่แหละครับคืออิสรภาพที่แท้จริง นอกจากนี้การออกแบบไลฟ์สไตล์แบบพอเพียง ยังรวมไปถึงการเป็นผู้ผลิตมากกว่าเป็นแค่ผู้บริโภค ลองมองไปที่พื้นที่หลังบ้าน หรือแม้แต่ระเบียงคอนโด การปลูกผักสวนครัวไว้ทานเอง นอกจากจะประหยัดเงินแล้ว มันยังเป็นกิจกรรมที่สร้างความภาคภูมิใจ และให้ความหมายแก่การมีชีวิตในแต่ละวัน คุณจะพบว่าความภูมิใจจากคะน้าต้นแรกที่คุณปลูกเอง มันหอมหวานกว่าผักราคาแพงในซูเปอร์มาร์เก็ตหลายเท่าครับ ดังนั้นไลฟ์สไตล์พรีเมียมฉบับพอเพียง คือการกลับมาหาความเรียบง่ายที่ประณีตครับ คือการเลิกใช้เงินซื้อหน้าตาในสังคม แล้วหันมาใช้เวลาซื้อความสงบสุขให้จิตใจ เมื่อคุณลดความต้องการทางวัตถุลง คุณจะพบว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่การมีเงินล้านไว้ปรนเปรอความยาก แต่คือการมีชีวิตที่ลงตัว มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีใจที่เป็นอิสระจากกระแสโลก ในบทต่อไปเราจะเอาไลฟ์สไตล์เหล่านี้มาเปลี่ยนเป็นตัวเลขกันครับ ว่าเมื่อเราปรับวิถีชีวิตได้แล้ว เราจะวางแผนการเงินอย่างไร เพื่อให้ความพอเพียงนี้มั่นคงไปตลอดกาลในบทที่ สี่ วางแผนการเงินฉบับพอเพียงครับ
หลังจากที่เราปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์และตัดรอยรั่วทางการเงินไปแล้ว บทนี้เราจะมาคุยเรื่องตัวเลขกันครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ การวางแผนการเงินฉบับพอเพียงนั้นเรียบง่ายกว่าที่คิด และมันคือเครื่องยนต์สำคัญที่จะขับเคลื่อนวิถีชีวิตใหม่ของเราให้ยั่งยืน
กฎเหล็กข้อแรกที่ผมอยากให้ทุกคนท่องไว้ให้ขึ้นใจคือ สมการเงินออมที่ถูกต้องครับ คนส่วนใหญ่มักใช้สมการว่า รายได้ หักด้วยรายจ่าย เหลือเท่าไหร่ค่อยเอาไปออม แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ ผลลัพธ์ของสมการนี้มักจะเป็นศูนย์หรือไม่ก็ติดลบ เพราะความต้องการของเราจะขยายตัวตามรายได้เสมอ ดังนั้นเราต้องพลิกสมการใหม่เป็น รายได้ ลบด้วยเงินออม เท่ากับรายจ่ายครับ ทันทีที่เงินเดือนหรือรายได้เข้ามา ให้คุณหักเงินออกไปเก็บไว้ในบัญชีที่เข้าถึงยากทันที อย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยอนุญาตให้ตัวเองใช้เงินที่เหลือจากนั้น นี่คือการสร้างนิสัยการออมแบบอัตโนมัติที่ทรงพลังที่สุด หลายคนอาจจะแย้งว่า แค่เงินที่ประหยัดได้จากค่ากาแฟหรือค่าของฟุ่มเฟือยไม่กี่พันบาท มันจะไปเปลี่ยนชีวิตอะไรได้ ผมอยากให้คุณทำความรู้จักกับสิ่งที่แอลเบิร์ตไอน์สไตน์เรียกว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก นั่นคือพลังของดอกเบี้ยทบต้นครับ สมมุติว่าคุณตัดรายจ่ายฟุ่มเฟือย และออมเงินได้เพิ่มขึ้นเพียงเดือนละ สามพัน บาท แล้วนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบ ปี เงินจำนวนนี้จะกลายเป็นเงินก้อนประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทครับ เห็นไหมครับว่าเงินที่คุณคิดว่าเล็กน้อยในวันนี้ เมื่อบวกกับวินัยและเวลา มันจะกลายเป็นกำแพงเงินตราที่แข็งแกร่งพอ ที่จะดูแลคุณในวัยเกษียณได้อย่างสบายๆ โดยที่คุณไม่ต้องไปเสี่ยงโชคกับอะไรที่เกินตัวเลย ลำดับต่อมาในการวางแผนการเงินฉบับพอเพียง คือการสร้างกองทุนสำรองฉุกเฉินครับ นี่คือเงินก้อนแรกที่คุณต้องมีก่อนจะเริ่มไปลงทุนอย่างอื่น คุณควรมีเงินสดสภาพคล่องเก็บไว้ประมาณ หกถึงสิบสอง เท่าของรายจ่ายรายเดือน เงินก้อนนี้เปรียบเสมือนกันชนครับ เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน เช่น เจ็บป่วยกระทันหัน หรือต้องซ่อมแซมบ้าน คุณจะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน หรือต้องไปดึงเงินจากส่วนที่จะเอาไว้ใช้เกษียณออกมา การมีกองทุนที่เพียงพอจะทำให้คุณมีความสงบทางใจ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความพอเพียง นอกจากนี้การวางแผนการเงินแบบพอเพียงต้องมาพร้อมกับการลดภาระครับ เป้าหมายสูงสุดก่อนก้าวสู่วันเกษียณคือ การเป็นไทจากหนี้สิน โดยเฉพาะหนี้บริโภคหรือหนี้ที่ไม่ได้สร้างรายได้ หนี้เหล่านี้คือปลวกที่คอยกัดกินอนาคตของคุณ ถ้าวันนี้คุณยังมีหนี้บัตรเครดิต หรือหนี้ผ่อนสินค้าฟุ่มเฟือย ให้ใช้เงินที่ได้จากการผ่าตัดค่าใช้จ่ายในบทที่ สอง มา เร่งโปะหนี้เหล่านี้ให้เร็วที่สุดครับ เพราะดอกเบี้ยหนี้มักจะสูงกว่าผลตอบแทนจากการลงทุนเสมอ การหมดหนี้คือการเพิ่มรายได้ที่แน่นอนที่สุด สุดท้ายคือการลงทุนในความรู้ครับ อย่าเอาเงินที่ออมมาอย่างยากลำบาก ไปฝากไว้กับคำแนะนำของคนอื่น โดยที่คุณไม่เข้าใจ การลงทุนฉบับพอเพียง คือการลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจความเสี่ยง และผลตอบแทนของมันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาล กองทุนรวม หรือแม้แต่การสะสมทองคำและเงินตามที่คุณถนัด การมีความรู้จะช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่ หรือการลงทุนที่เกินจริง การวางแผนการเงินไม่ใช่เรื่องของการรวยลัดครับ แต่มันคือเรื่องของการสะสมอิสรภาพทีละเล็กทีละน้อย ทุกๆ บาทที่คุณออม คือเวลาที่คุณซื้อคืนมาให้ตัวเอง ได้นั่งจิบกาแฟในสวนหลังบ้านตอนอายุ หกสิบ แบบไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนใช้ ในบทต่อไปซึ่งเป็นบทสุดท้าย เราจะมาคุยเรื่องที่สำคัญไม่แพ้ตัวเลขครับ นั่นคือจิตวิทยาการรักษาความพอเพียงให้ยั่งยืน ในบทที่ ห้า จิตวิทยาการรักษาความพอเพียงให้ยั่งยืนครับ
ในบทสุดท้ายนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใจครับ เพราะการจะรักษาชีวิตที่พอเพียงให้มั่นคงไปได้ตลอดรอดฝั่งนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวินัยทางการเงินเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการสู้กับใจตัวเองในวันที่กระแสโลก พยายามฉุดดึงเราให้กลับไปสู่ความฟุ่มเฟือยอีกครั้ง จิตวิทยาอย่างแรกที่สำคัญที่สุดคือ การเลิกเปรียบเทียบครับ มีคำกล่าวหนึ่งที่ว่า comparison is the thief of joy หรือการเปรียบเทียบคือจอมโจรขโมยความสุข ในยุคที่เราเห็นชีวิตดีๆ ของคนอื่นผ่านหน้าจอได้ตลอดเวลา มันง่ายมากครับ ที่เราจะรู้สึกว่าเรายังมีไม่พอ หรือเรายังดูไม่ดีพอ ความรู้สึกเหล่านี้จะผลักดันให้เรากลับไปซื้อสิ่งของเพื่อสร้างหน้าตา สร้างตัวตนให้ทัดเทียมกับคนอื่น แต่เชื่อผมเถอะครับว่า ในวันที่เราเกษียณจริง ๆ คนเหล่านั้นไม่ได้มาช่วยเราจ่ายบิลค่าไฟ หรือค่ารักษาพยาบาล คนที่จะอยู่กับเราจริง ๆ คือตัวเราเอง และเงินในบัญชีที่เราสะสมไว้ การมีความภูมิใจในตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครมาประทับตรา ผ่านวัตถุที่เราถือ คือเกราะป้องกันการกลับไปฟุ่มเฟือยที่ดีที่สุดครับ จิตวิทยาข้อที่ สอง คือ การหาความสุขจากการเป็นผู้ให้ครับ เมื่อเรามีชีวิตที่พอเพียง เราจะพบว่าเรามีส่วนเกินที่เหลือเฟือมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับ แต่รวมถึงเวลาและพลังงานด้วย การได้แบ่งปันผักที่ปลูกเองให้เพื่อนบ้าน การให้คำแนะนำการออมเงินแก่รุ่นน้อง หรือการทำประโยชน์ให้ชุมชน ความสุขประเภทนี้เป็นความสุขระดับสูงที่ฝรั่งเรียกว่า helpers high ครับ มันให้ความอิ่มเอมใจที่ยั่งยืนกว่าการซื้อของใหม่มาปรนเปรอตัวเองหลายเท่า และความอิ่มเอมใจนี้แหละครับ ที่จะทำหน้าที่เป็นสารหล่อเลี้ยง ให้เราอยากรักษาความพอเพียงนี้ไว้ตลอดไป ต่อมาคือเรื่องของการมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเลขครับ หลายคนล้มเลิกการประหยัด เพราะเป้าหมายมันแห้งแล้งเกินไป เช่น ออมเงินเพื่อมีเงินเก็บ มันไม่ดึงดูดใจพอครับ ลองเปลี่ยนเป้าหมายให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เช่น ฉันตัดค่าฟุ่มเฟือยวันนี้ เพื่อจะได้ไปเดินเขากับลูกหลานตอนอายุ หกสิบห้า แบบไม่ต้องกังวลเรื่องงาน หรือฉันใช้ชีวิตพอเพียง เพื่อจะได้มีเวลาเขียนหนังสือที่อยากเขียนมาทั้งชีวิต เมื่อเป้าหมายของคุณมีหัวใจและคุณค่ากำกับอยู่ การปฏิเสธสิ่งฟุ่มเฟือยจะกลายเป็นเรื่องง่าย เพราะคุณไม่ได้รู้สึกว่ากำลังเสียบางอย่างไป แต่คุณกำลังแลกเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า อีกหนึ่งเรื่องคือ ความยืดหยุ่นที่พอดีครับ ความพอเพียงไม่ใช่ความตึงเครียดจนใช้ชีวิตไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะให้รางวัลตัวเองด้วยมื้อพิเศษ หรือการท่องเที่ยวที่รอคอยมานาน ก็จงทำครับ ตราบใดที่มันอยู่ในแผน และไม่ทำลายโครงสร้างทางการเงินระยะยาว การกดดันตัวเองจนเกินไป จะนำไปสู่ภาวะตะบะแตก และกลับไปใช้เงินประชดชีวิตในที่สุด การเดินสายกลางคือทางที่ยั่งยืนที่สุดครับ สุดท้ายคือ การมองหาความหมายในความธรรมดาครับ ฝึกเป็นคนสุขง่ายกับสิ่งรอบตัว ฝึกขอบคุณกาแฟร้อนๆในตอนเช้า ขอบคุณแสงแดด ขอบคุณสุขภาพที่ยังแข็งแรง เมื่อไหร่ที่คุณสามารถมีความสุขกับสิ่งที่ธรรมดาที่สุดได้ เมื่อนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกทันที เพราะไม่มีใครสามารถพรากความสุขนี้ไปจากคุณได้ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อไปซื้อมันมาจากใคร ความพอเพียงที่ยั่งยืนจึงไม่ใช่การก้มหน้าก้มตาประหยัดด้วยความทุกข์ระทม แต่มันคือการเงยหน้าขึ้นมามองโลกด้วยสายตาใหม่ สายตาที่มองเห็นความงามในความเรียบง่าย และมีหัวใจที่อิ่มเต็มด้วยตัวเองครับ